แจ้งข่าวดีบุ๋มมาอัปเดตเงินเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ รัฐเตรียมโอนเงินให้กับชาวนาเกษตรกรในปี 65/66 ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ตอนนี้เดินทางมาถึงงวดที่ 29 กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 30 เมษายน ปี 2566 นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนไปรับชมนะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ค่ะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะ ซึ่งภายหลังที่รัฐบาลนั้นนะคะ ได้มีการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 65/66 นะคะ หรือว่าประกันรายได้ข้าว 65/66 นั่นก็คือการจ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าวนะคะ ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 65 นะคะ จากธนาคารธกส.นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการโอนเงินตามโครงการประกันรายได้นะคะ เข้าบัญชีเกษตรกร ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 28 ไปแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 29 กันแล้วนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 22 ถึง 28 เมษายน 66 นะคะสำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะจะไม่ได้รับนะคะ เนื่องจากว่าสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะได้ส่วนต่างตันละ 377.25 บาทนะคะข้าวเปลือกหอมปทุมธานีไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายเนาะแล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเหนียวก็เช่นเดียวกันนะคะยังไม่ได้รับเงินส่วนต่างเนาะโดยธนาคารธกส.นะคะ จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน 3 วันทำการนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสิ้นเดือนแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ 1 พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นวันหยุดแรงงานนะคะ ทุกคนเขาก็น่าจะนั่นแหละโอนหลังจากวันที่ 2 นู่นแหละนะคะ ก็นับไปนะคะ 3 วันทำการนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ ก็จะไม่ได้โอนนะ เขาก็จะโอนให้เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงานนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ป้านะคะคนไหนที่เป็นเกษตรกรชาวนานะคะ ตามงวดที่บุ๋มแจ้งไปเนี่ยสามารถเช็คสิทธิ์หรือว่าเช็คเงินเข้าได้ตนเองนะคะ ที่เว็บไซต์ของธกส.นะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ โดยระบบนั้นจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีจำนวนเงิน แล้วก็โครงการที่ขอเงินช่วยเหลือที่ได้รับนั่นเองนะคะ หรือว่าหลังจากตรวจสอบแล้วนะคะ ก็ไปที่เว็บไซต์ของธกส.นะคะ หรือว่า Line BAAC Family ของธกส.นะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเงินเข้าเงินออกนะคะ ก็ได้ตามนี้นะคะ สามารถเช็คได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้รับเงินเลยเนี่ยก็ติดต่อธกส.นะคะเขาโอนทั้งหมด 38 งวดด้วยกันนะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่งวดแล้วนะคะ ก็จะสิ้นสุดงบประมาณนะคะ แล้วก็สิ้นสุดงวดการจ่ายนะ รีบตามสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ